วันนี้มาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผมมา meeting คลับ 1,500นะฮะแต่ก็คือตอนนี้มันหลายสิบปีแล้วทุกคนก็เปลี่ยนรถกันไปนะฮะแต่เดี๋ยวมันบังเอิญมากครับเลยจะพามาดูรถในคลับกันนะครับ เริ่มจากรถผมก่อนนะครับอันนี้ W201 นะครับผม 190E นะครับผม นี่นะฮะก็เสร็จแล้วมันพิเศษตรงว่าบังเอิญมีคนเอา W202 มานะครับผม ก็คือมันเป็นรุ่นแบบ ต่อเนื่องกัน นะครับ เสร็จแล้วอันนี้รถคนในคลับนะครับก็คือ W203 นะครับอันนี้ก็คือตาถั่วนะครับอันนี้จะเป็นยุค 2000 นะครับอันนั้น 90 นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนผ่านมานะครับผมตัวนี้จะเป็น 180 นะครับเป็นเครื่องคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบรถที่ถือว่า มีความแบบ แรงใช้ได้นะฮะไม่ได้แบบว่าไม่ได้หนัก body เท่าไหร่นะเพราะว่าของผมเนี่ย190เครื่อง 1,800เนี่ยก็จะนิดนึงนะฮะ อาจจะไม่ทันใจนักนะครับผมอันนี้เขาก็เปลี่ยนล้อมานะครับมีหางหลัง นะครับ มีปลายท่อ นะครับ200นี่คือ180นะครับ นะตึ๊ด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  นี่นะฮะแล้วมาดู W202 นะครับผม สวยมากอะผมว่า ชอบ ผมเคยใช้นะครับอันนี้ นะครับก็เส้นสายคือจริงๆอ่ะมัน ผมว่ามันเริ่มจากเป็นเหลี่ยมของ201นะครับแล้วค่อยๆปรับมานะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยก้าวกระโดดดีเดี๋ยวนี้เบนซ์มันผมว่าหน้าตามันก้าวกระโดดไปหน่อยนะครับก็เริ่ม เป็นความบังเอิญนะครับของวันนี้ ดูรถผมนิดนึง นี่ล้อ16นะครับ ไม่ได้ติดฟิล์มอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายดำนะครับเฮลล่านะครับ หลายคน อาจจะแบบจริงๆก็ถ้าคล้ายๆเอาฟิวอย่างนี้ก็เอาไปหุ้มก็ได้นะครับแต่อันนี้มันเป็นไฟท้ายดำในตัวนะครับ โอเค เสร็จแล้วจริงๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปต่อเพราะว่า สุดท้ายกลายเป็นว่าขับ 1,500ครับตอนนี้มาขี่มอเตอร์ไซค์หมด <laughs> นะครับก็เดี๋ยวยังไงมาต่อฮะเอาโอเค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 เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน